เมื่อคืนนี้นะคะมีรายงานบอกว่าอ่างเก็บน้ำแก้มลิงคลองเรียนของหาดใหญ่น้ำเนี่ยมันล้นอ่างออกมาเป็นรอบที่2นะคะแล้วก็มีการเผยแพร่ข้อมูลบอกว่าน้ำจากแก้มลิงนี้แหละค่ะไหลหลากลงไปในพื้นที่ตอนล่างแล้วก็จะไหลเข้าในเขตเมืองหาดใหญ่นะคะทำให้จะเกิดน้ำท่วมในรอบที่3นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามทางรองเลขาธิการสตนช.ก็ออกมาโพสต์ชี้แจงเพราะว่าข่าวดังกล่าวก็สร้างความกังวลนะคะให้กับพี่น้องประชาชนอย่างมากทีเดียวท่านก็ชี้แจงบอกว่าน้ำจากแก้มลิงนี้ค่ะไม่มีผลต่อน้ำท่วมด้านล่างที่ทำให้น้ำเพิ่มขึ้นจนท่วมในรอบที่3ค่ะ
ครับ
ภาพที่เห็นก็เมื่อคืนนี้แหละค่ะที่อ่างเก็บน้ำแก้มลิงคลองเรียนซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลคอหงใกล้กับมอ.หาดใหญ่ช่วงเวลาประมาณ 1:59 น.นะคะน้ำล้นอ่างเนี่ยเป็นรอบที่2เนื่องจากว่าเมื่อคืนมีฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้มวลน้ำปริมาณมากไหลลงสู่พื้นที่ลุ่มด้านล่างก็ทำให้เกิดความกังวลนะคะว่าสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเมืองหาดใหญ่อาจจะยืดเยื้อและระดับน้ำก็อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยโดยนายไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็มีการโพสต์ในเพจ Facebook ส่วนตัวระบุนะคะว่าแก้มลิงคลองเรียนหรือว่าอ่างเก็บน้ำที่ล้นเนี่ยไม่มีผลต่อน้ำท่วมด้านล่างที่จะทำให้น้ำเพิ่มขึ้นจนท่วมในรอบที่2ค่ะแล้วก็มีการอธิบายบอกด้วยนะคะว่าแก้มลิงคลองเรียนเนี่ยเป็นแหล่งกักเก็บน้ำใช้รับน้ำจากพื้นที่สูงอย่างเช่นเขาคอหงและพื้นที่รอบข้างและจากนั้นก็จะค่อยๆปล่อยลงคลองระบายน้ำเมื่อถึงฤดูน้ำหลากน้ำจากคลองเรียนก็จะไหลไปลงคลองเรียนแล้วก็ไหลลงที่คลองหวะก่อนที่จะไหลลงคลองอุตภเปาเหนือประตูระบายน้ำหน้าควรต่อไปค่ะ
ซึ่งแก้มลิงคลองเรียนนี้นะครับก็มีบทบาทสำคัญในหลายด้าน ก็คือการบรรเทาอุทกภัย เป็นแหล่งรับน้ำจากพื้นที่สูงในช่วงหน้าฝน ชะลอการไหลลงสู่เมือง เพื่อป้องกันน้ำท่วมในเขตตัวเมืองหาดใหญ่ โดยจะพักน้ำไว้ในบึงก่อน แล้วค่อยทยอยระบายน้ำออกเมื่อเหมาะสม ควบคุมน้ำและบริหารน้ำในเมือง โดยเฉพาะในฤดูฝน ช่วงที่มีเวลาฝนที่ตกหนักเนี่ยนะครับจะทำให้ลดภาระของน้ำที่จะไหลบ่าเข้าสู่ตัวเมืองโดยตรงได้นอกจากนี้ก็ยังเป็นที่รองรับน้ำหลากจากภูเขาและพื้นที่รอบนอก โดยน้ำจากเขาคอหงและพื้นที่ใกล้เคียงจะไหลเข้าสู่บึงก่อน โดยไม่ลงสู่เมืองโดยตรง ขณะเดียวกันนั้น พื้นที่แห่งนี้ก็ยังเป็นพื้นที่สาธารณะ เป็นพื้นที่สีเขียว พื้นที่พักผ่อน เมื่อไม่มีภาระด้านน้ำ เช่นในช่วงหน้าแล้งหรือว่าน้ำแห้งเนี่ยนะครับ บึงและพื้นที่โดยรอบก็จะกลายเป็นสวน เป็นพื้นที่พักผ่อนออกกำลังกายสำหรับประชาชนในพื้นที่ครับ
สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเมื่อฝนตกหนักต่อเนื่องเนี่ยทางอ่างเก็บน้ำแก้มลิงคลองเรียนจะรับน้ำเต็มระบบแล้วก็จะมีน้ำล้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะต้องเร่งระบายน้ำออกจากบึงเพื่อป้องกันล้นแล้วก็ลดความเสี่ยงน้ำท่วมเมืองค่ะการระบายน้ำออกอาจจะก่อให้เกิดระดับน้ำทางด้านท้ายน้ำเนี่ยสูงขึ้นบ้างแต่ว่าเมื่อเทียบกับคลองอุตภเปาและคลองหวะแล้วจะส่งผลให้ระดับน้ำสูงขึ้นเนี่ยไม่มากนะคะก็คาดการณ์ประมาณ 5-10 เซนติเมตรแล้วก็จะเป็นในช่วงระยะสั้นเท่านั้นค่ะ